กระทรวงการคลังแนะนำลงทะเบียนอย่างไรให้สำเร็จโครงการเราชนะครับผม ซึ่งเบื้องต้นก็จะมีจุดสังเกตอยู่ที่หลายจุดด้วยกันนะครับ เราไปดูเลยครับผมสำหรับจุดที่ 1 ก็คือเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ ต้องกรอกให้ถูกต้องและครบ 13 หลัก ไม่ต้องใส่ขีดกั้นกลางระหว่างตัวเลขครับ ระบบจะขึ้นขีดให้อัตโนมัติครับผมสำหรับชื่อกลางนะครับ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ครับผม ให้ใส่เฉพาะที่ปรากฏบนบัตรประชาชนเท่านั้นครับสำหรับท่านที่กรอกข้อมูลไปแล้วนะครับ เป็นชื่อกลางให้ท่านรอ SMS ตอบกลับมาว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จหรือไม่นะครับ หากไม่สำเร็จให้ดำเนินการลงทะเบียนใหม่ครับผม สามารถลงทะเบียนใหม่ได้จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับสำหรับจุดที่ 3 ที่ต้องมาดูกันก็คือรหัสหลังบัตร 12 หลักครับ รหัสนี้นะครับ 2 ตัวแรกจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ 10 ตัวหลังจะเป็นตัวเลขนะครับ ให้ท่านกรอกเฉพาะตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องกรอกขีดครับผม เพราะว่าเครื่องหมายขีดนั้น ระบบจะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งรหัสหลังบัตรนั้นนะครับเป็นรหัสตรงกลางด้านหลังบัตรนะครับผม แล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษ 2 ตัวแรกนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นตัวเลข 10 หลักครับผมสำหรับท่านผู้ที่มีบัตรเก่านะครับ ให้รีบทำเป็นแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ เพื่อให้มีเลขรหัสหลังบัตรที่ถูกต้องครับผม หากลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็ให้ตรวจสอบการได้รับสิทธิ์นะครับ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 หรือรอรหัส SMS ยืนยันกลับมาว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จหรือไม่ หากไม่สำเร็จก็ให้รีบลงทะเบียนใหม่นะครับ โดยสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ที่เว็บไซต์เราชนะ .com ได้จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผมสำหรับ 5 จุดที่ผิดบ่อยนะครับ ก็ได้แก่การกรอกชื่อครับผม โดยการกรอกชื่อนั้นให้กรอกเฉพาะชื่อครับ เพราะว่าเราจะได้กรอกคำนำหน้านามอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชื่อกลางนะครับ ไม่ต้องใส่ชื่อเล่นเข้าไปนะครับท่านผู้ชม ให้ว่างเว้นไว้นะครับ กรณีที่เราไม่มีชื่อกลางนะครับ ส่วนนามสกุลนั้นนะครับ ให้เรากรอกนะครับข้อมูลตามบัตรประชาชนนะครับ หากมีคำว่าณ อย่างเช่นตัวอย่างคือณเราชนะนะครับ ให้ใส่นอนเนแล้วก็เว้นวรรคหนึ่งครั้งแล้วก็ต่อด้วยนามสกุลต่อไปนะครับ ให้ทำการตรวจสอบสระแอสระอะให้ดีครับผม จุดต่อไปก็คือเลขประชาชนนะครับ ต้องกรอกให้ครบครับ โดยไม่ต้องกรอกขีดเข้าไป ระบบจะขึ้นให้ขีดให้อัตโนมัตินะครับ จุดต่อไปก็คือรหัสหลังบัตรครับ ดังที่ได้กล่าวไปนะครับผม อีกจุดก็คือวันเดือนปีเกิดครับ ให้กรอกนะครับ ตามที่ปรากฏในบัตรเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าหากของใครนะครับยังเป็นบัตรประชาชนรุ่นเก่าอยู่ ก็ให้ทำบัตรเป็นบัตรประชาชนรูปแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะครับ ปัญหาข้อข้องใจเกี่ยวกับโครงการเราชนะ สามารถติดต่อนะครับ ได้อยู่ที่ 3 หน่วยงานด้วยกัน ก็คือ หากเป็นแอปเป๋าตังก็จะมีปัญหาในการลงทะเบียนการใช้งานแอปเป๋าตังติดต่อได้ที่นะครับศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะ 02-111-1144 24 ชั่วโมงครับและถ้าหากมีปัญหาการใช้สิทธิ์ของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ติดต่อที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1092345 วันแล้วก็เวลาราชการนะครับ ซึ่งเบอร์นี้ก็สามารถตรวจสอบยอดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยครับผม และได้หากร้านค้าธงฟ้านะครับสำหรับรายการรับเงินภาครัฐ และการใช้งานแอปถุงเงิน สามารถติดต่อธนาคารกรุงไทย 021119999 กด 3 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ส่วนคุณสมบัตินะครับผู้ได้รับสิทธิ์และก็ข้อเสนอแนะโครงการติดต่อสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้จำนวน 9 คู่สายนะครับ รายละเอียดเบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่ปรากฏที่คลิปเลยครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยอย่างไรมีปัญหาติดขัดอย่างไรก็แชร์ประสบการณ์บอกกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับข่าวสารดีๆสิ่งดีวิธีการต่างๆมีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ